สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องสไตล์ตั้มนะผมวันนี้เรามาอัปเดตนะผมไข่ปลาหมอนะผม ที่เราเพาะกันเมื่อวานนะผมที่ฉีดฮอร์โมนไปนะผมทั้งหมด10คู่นะผมวันนี้เรามาเช็คผลด้วยกันเลยนะผมว่าจะ ติดดีขนาดไหนนะผมจะได้ไข่เยอะไข่น้อยแต่ละอ่างยังไงนะผมเรามาเช็คกันเลยนะครับผมเปิดพร้อมๆกันเลย ปึ๊บนะครับ โอ้โหครับผมไข่เต็มเลยครับไข่เต็มเลยเห็นไหมครับผมอันนี้คือไข่ปลาหมอนะผมที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะผม เพราะยังไงถึงสมบูรณ์นะผมเพราะว่าหนึ่งก็คือเขาค่อนข้างจะ อาจจะมีเป็นไข่ออกสีเหลืองๆนะครับติดเหลืองๆนิดๆนะผมอันนี้เพิ่งจะไข่นะผมอันนี้น่าจะไข่ไม่นานนะผม ถ้าไข่นานแล้วเขาจะค่อนข้างเหลืองนะผมอันนี้แม่น่าจะอยู่ประมาณกลางๆนะผมไม่ได้ใหญ่มากนะผมโอเคนะผมจะปิดไข่ไว้ก่อนนะเผื่อเขาจะดีดไข่ทิ้งนะผมเขาจะทะเลาะกันนะผมผัวเมียนะ ครับผมไปเราไปดูอ่างต่อไปนะผม นี่ครับผม เต็มเหมือนกันครับผมเต็มเหมือนกันแต่ว่าจะน้อยกว่าคอกแรกนะผม อันนี้รู้สึกว่าจะสมบูรณ์นะผมค่อนข้างจะสมบูรณ์เพราะว่าค่อนข้างจะติดเหลืองแล้วฮะติดเหลืองหมดแล้วเห็นไหมครับผม นี่ไข่นะผม ไข่ปลาหมอนะผมก็ ต่อหนึ่งตัวนะผม สามารถออกได้หลายหมื่นใบนะผม แล้วแต่แม่เล็กแม่ใหญ่นะผม อย่างน้อยการติดตัวไม่ต่ำกว่าเป็นหมื่นนะผมแต่ละตัวนะผม เป็นบางเพจเขาก็บอกว่าถึงระดับ 80,000 ผมก็ไม่แน่ใจครับผมก็ไม่เคยนับสักทีแต่ไข่เขาเยอะมากครับผมไข่เขามีความเล็กนะผมกลมเล็กนะผม อันนี้3ถังแล้วนะผม3ถังนะผมผมจะเพาะคู่ต่อคู่นะผมทุกอันเลยนะผมอันนี้ใหญ่มากครับผมเยอะมากครับผม อันนี้นะผมถ้าตามนักวิชาการนะฮะเขาอาจจะตีถึง 80,000 ใบนะผมแต่ผม จากที่ประสบการณ์เลี้ยงมาผมก็คิดว่าอยู่ประมาณ 20,000 อาจจะได้นะผม 20,000 นะผมประมาณนี้นะผม 20,000 ตัวนะผมเนี่ยฮะแม่นี้นะผม และค่อนข้างเหลืองนะผมเหลืองสวยนะผมเดี๋ยวเราจะมาล้างไข่กันด้วยนะผม ตักล้างไข่นะผมเพราะว่า ไข่ ก็จะมีความคราบมันนะผม นี่เห็นไหมอันนี้ก็เริ่มเหลืองนะครับอันนี้น่าจะไข่ประมาณ ไข่เขาเริ่มปฏิสนธิแล้วน่าจะอยู่หลายชั่วโมงแล้ว 2-3 ชั่วโมงอย่างต่ำนะผม โอเคนะผมเราก็จะไปดูกันเรื่อยๆนะผม โอ้น่าจะไข่ครบทุกแม่แล้วนะผมอันนี้จะเป็นคราบมันเยอะนะผม ตัวนี้น่าจะอ้วนฮะน่าจะอ้วนอาจจะไข่ไม่เยอะแต่ว่า คือเขาเอาคราบมันไขมันเขาออกมาด้วยนะผมเห็นไหม แต่ไข่เขาค่อนข้างสมบูรณ์นะผมตัวนี้จะน้อยหน่อยนะฮะเห็นไหมตัวไข่จะน้อยหน่อยนะผม โอเคนะผม แต่ยังไงก็ไข่ครบนะครับ โอ้นี่น้อยนะผมอันนี้น่าจะแม่ไม่ใหญ่มากนะผม หรือว่าไข่ยังไม่สมบูรณ์เพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเพาะ ไวไปหน่อยครับปกติต้อง ผมจะเคยเพาะอยู่ประมาณพฤษภานะผมไข่นี่เต็มร้อยเลยครับผม พองเต็มตัวนะผม ครับผมนี่ นี่ครับผมเหลืองซึ่งปึ้งครับผมเหลืองซึ่งปึ้งฮะ สวยๆเลยครับผม นี่ครับผม ครบนะผมน่าจะครบนะผม นี่อันที่9แล้วโอ้อันนี้ยังไข่น้อยอยู่เลยอันนี้แสดงว่าเพิ่งเริ่มไข่นะผมอันนี้เพิ่งเริ่มไข่อันนี้ไข่น้อยอยู่เลย แต่เราจะไม่รอเวลาแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเอาแล้ว โอเคนะผมเอาไปให้น้องมันอนุบาลนะผม ครับผม นี่นะผม ครบนะผมครบ10คู่นะผมจากช่องสไตล์ตั้มนะผม วันนี้นะผมความรู้แน่นๆนะผมความรู้ฟรีๆนะผมจากช่องสไตล์ตั้มนะผมวันนี้ก็มาแจกกันฟรีๆนะผม ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะผมเข้ามาสนับสนุนนะผมแล้วก็มาคอมเมนต์นะผมแล้วก็มาช่วยดันช่องหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะผมแล้วก็ช่องมันรู้สึกว่า จะมีการรับชมน้อยนะผมมาช่วยกันดันช่องนิดนึงนะครับผม แล้วก็จะได้รับความรู้ดีๆนะผมฟรีๆนะผมแล้วก็ความรู้แน่นๆไม่มีกักนะผมของผมนะผมถ้าเข้ามาดูเนี่ยเพาะได้ทุกคนเลยนะผมเพราะว่าการผสมยาการเช็คฮอร์โมนนะผมหรือว่าการผสมยาฮอร์โมนและก็การฉีดนะผมการฉีดกระตุ้นนะผมหรือทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะผมของผมนี่คือบอกไม่มีกักเลยนะผมไม่มีกักเลยแล้วก็ได้ผลทุกคนนะผมได้ผล ทุกคู่นะผม ผมถึงบอกว่าการใช้ฮอร์โมนนะผมเราไม่จำเป็นนะผมที่เราจะต้อง ที่ต้องมาต้องใช้ฮอร์โมนเยอะนะผมขอให้พ่อแม่พันธุ์นะผมที่ เราจะเพาะเนี่ยขอให้พร้อมจริงๆนะผมพ่อแม่พันธุ์ไม่พร้อมอ่ะจะใช้ฮอร์โมนเยอะขนาดไหนอ่ะมันก็ไม่ได้ผลหรอกครับผมเนี่ยอย่างพ่อแม่พันธุ์นะผมชุดนี้ตัวนี้นะผมคู่นี้นะผมเขาค่อนข้างจะไข่เยอะนะผมไข่เต็มอัตราเงี้ยครับผม คืออันนี้คือเขาพร้อมนะผมเขาพร้อมเขาก็จะติด ลูกดีนะผมติดไข่ดีแล้วก็เปอร์เซ็นต์การเป็นตัวนะผมจะสูงมากนะผมเปอร์เซ็นต์การเป็นตัวจะสูงมาก ของเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปใช้ฮอร์โมนเยอะถ้าใช้ฮอร์โมนเยอะมันเปลืองครับผมแม่พันธุ์ไม่พร้อมไข่น้อยเขาก็ออกไข่น้อยเหมือนเดิมนะผมแล้วไปทำให้ อวัยวะภายในของปลานะผมหรือว่ากบอะไรพวกนี้จะเสียหายด้วยนะผม วันนี้นะผมทางช่องสไตล์ตั้มนะผมก็มีความรู้ดีๆนะผมที่มาบอกต่อกันนะผมโดยที่ว่าท่านอาจจะประหยัดต้นทุนในการเพาะพันธุ์นะผมการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบหรือว่าการเลี้ยงอึ่งการเลี้ยงปลาไหลทำยังไงก็ได้ครับผมไม่ให้ขาดทุนก็คือการประหยัดต้นทุนจากการที่เราจะเพาะเองนะผม วันนี้ครับผมช่องสไตล์ตั้มก็จะมา บอกวิธีการล้างไข่นะผมล้างไข่ปลาแล้วก็แยกพ่อแม่พันธุ์นะผม มาเลยนะครับผมกระบวนการต่อไปนะผมเดี๋ยวผมจะพา มาแยกไข่ปลาแล้วก็ ล้างไข่นะผมโอเคครับผม ขั้นตอนแรกนะผมก็มาแยกพ่อแม่พันธุ์ออกก่อนนะผมโอเคนะผม นานๆใช้งาน
บ่อที่สี่แล้วนะครับทุกคน บ่อที่สี่ออกมาแล้ว
ก็ทำแบบนี้นะผมไปเรื่อยๆนะผมเพื่อเอาพ่อแม่พันธุ์ออกนะผมให้จนครบนะผมแล้วเดี๋ยวมาล้างไข่กันนะผม ครับผมมาดูการแยกไข่ปลานะผมผมจะใช้ ถังตัวนี้นะผมเนี่ยถังตัวเนี้ยมันมีกรองนะผมเทเลยนะผมเอาไข่มาต่างหากเลย ครับผมผมจะเร่งนะผมเพราะว่าเขามาเอาไข่แล้วนะผม
อ้าวกดถ่ายแล้ว
ช้อนแม่ถังเดียวก็
ตอน
มีประมาณ40-50 ออกมาบ้างอะไรบ้าง ไม่สู้ก็เดิน
โดดออกว่างั้นเขาออกได้ปะ ใต้สูง
ท่อหนามมันชอบหลุด
ชอบโดดออกวะ
ชอบท่อหนามด้านล่างมันชอบหลุด
อ๋อท้องดู
ตัวไข่อยู่เยอะ ไปลงบ่อของแม่ล่ะ
อืม
แม่ไปโรงพยาบาลก่อนนะแต่แม่ไข่เริ่มเรื่อง
นี่ก็คือมันจะไปเติมมา
ใช่ นี่นะผมไข่ ล้วนๆเลยนะครับผมแล้วก็สีสวยมากครับผม
ที่เราไปแล้วก็เทใส่กระมังเขาเปิดออกแค่นั้นแค่นั้นแหละ
ใช่นั่นแหละ แต่มันเยอะนะต้องไล่ๆกับมังหน่อยอ่ะมันจะติดตัวเดียว กระมังเดียวไม่น่าพอ
ต้องเตรียมไว้ต้องข้ามไว้ ไม่พอแล้วค่อยเอาไป
สี่ห้ากระมังเลยก็ไม่จำได้ ห้างแล้วกระมังแล้วนะ พอแม่หนึ่งก็ไม่ค่อยน้อย ยิ่งแม่หนึ่งด้วยเนาะต้องไปข้างเดียวเจ็บจัด เริ่มไหลลงเลยอ่ะ
โอ้ให้ยิบหมด
เสียไปหมด
อืมยิบเลย
นี่ไข่น้อยนะชุดนี้ไข่น้อยถ้าเดือนพฤษภานะเต็มที่เลย
มา
มา โอ้โหพอแม่หนึ่งก็แบบนี้เนี่ยแม่พันธุ์เลย บอสี่
แม่บอกปลาไหลอยู่นะ
พวกปลาอยู่บ้านผู้หญิง นั่นแม่พันธุ์ดีๆ แม่พันธุ์ที่ดีอ่ะ ขอแม่เข้าเลี้ยงไง
พี่เลี้ยง พี่เลี้ยง
มัน รู้สึกยังไง ตั้งแต่เราเริ่มเรียนจริงก็แบบนี้
บอยพวกนี้มันไม่ห้างไว้ไว้ พวกห้างเนี่ยไว้ไว้
ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมจะข้ามกระบวนการนี้ไปนะผม ครับผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผม แล้วก็ทำทุกๆอันนะผมก็เทใส่นะผมเทใส่ซี่กรองนะผม แล้วก็กระมังหนึ่งก็จะใส่น้ำไว้นะผม ใส่น้ำไว้เพื่อจะเอามาล้างไข่นะผมแล้วก็ใช้น้ำแรงนะผม ค่อยๆดันเป็นฟองออกไปนะผมแล้วก็สิ่งสกปรกหรือว่าคราบมันนะผมจะออกจากไข่นะผมก็ทำอย่างนี้ให้ครบทุกอันนะผม เสร็จแล้วก็เอาไปใส่น้ำที่ใส่ถังไว้ครึ่งนะผมแล้วก็ไปเทใส่ กระจายไข่ให้มากที่สุดนะผมเพื่อไม่ให้ไข่แน่น มากเกินไปนะผม เสร็จแล้วพอทำครบแล้ว เราก็จะค่อยๆทยอยเอามาล้างอีกครั้งหนึ่งนะผมล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อบางทีคราบมันคราบอะไรมันเยอะๆนะผม ก็ล้างอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ สามารถเอาไปลงพื้นที่กว้างๆนะผมแล้วก็อนุบาลนะผม คือ1ถังที่ผมเพาะนะผมก็คือ1พ่อแม่พันธุ์นะผมสามารถเอาไปขยายเป็นอ่างปูน2x3นะผมต่อ1แม่ได้เลยนะผมมันจะได้ไม่แน่นเกินไปนะผม แต่ในกรณีที่ผมเพาะ10แม่นะผมคือเพาะแบบบุฟเฟ่เลยนะผมเพาะบุฟเฟ่แล้วก็ให้น้องมันไปอนุบาลนะผม ก็จะเอาไปอนุบาล ในพื้นที่ที่ไม่ได้กว้างมากนะผมแต่ว่า คือติดแค่ไหนก็ลงบ่อดินเลยครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณนะผมทุกท่านนะผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะผมแล้วก็ขอบคุณนะผมท่านผู้ติดตามที่เข้ามาใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่านะผมวันนี้ความรู้ฟรีๆนะผมจากช่องสไตล์ตั้มนะผม ก็จะมาแจกกันฟรีๆเลยนะผมในช่องนะผมขอบคุณมากนะผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะผมขอบคุณนะครับ